ถ้าผู้หญิงฝึกเวทเทรนนิ่งอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้นะผมอยากจะมาแชร์ให้สาวๆได้ฟังมากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีข้อดีข้อหนึ่งที่ผู้ชายสู้ไม่ได้เลยนะครับ คืออะไรรู้ไหมอัตราการเผาผลาญพลังงานในรูปแบบไขมัน ก็คือเผาไขมันนั่นเองนะครับ ถ้าผู้หญิงคนไหนที่ฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับ กล้ามเนื้อจะ firm แน่นกระชับ บวกกับการกินโปรตีน บวกกับการกินอาหารที่ดีที่มีคุณภาพนะครับ กล้ามเนื้อจะ firm แน่นกระชับ พอกล้ามเนื้อมี firm แน่นกระชับแล้ว อัตราการเผาผลาญไขมันนะครับ มันจะสูงสูงมากกว่าผู้ชาย คือใช้ไขมันเก่งกว่าผู้ชายอะถ้าเกิดว่ามีกล้ามเนื้อนะ แล้วมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเวลาเราออกกำลังกายแบบนี้หุ่นมันจะ firm มันจะกระชับครับ เพราะเรามีกล้ามเนื้อ พอหุ่น firm กระชับแล้ว สิ่งที่ตามมาอีกคือ เวลาเราหลุดกินอาหารน่ะหรือว่ากินอะไรที่แบบมั่วๆซั่วๆเข้าไปอะครับ น้ำหนักมันจะไม่พุ่ง หุ่นมันจะไม่พัง และอีกอย่างเลยที่สำคัญนะ ถ้าเกิดน้ำหนักตัวมาเยอะๆนะ แล้วเราฝึกเวทเทรนนิ่งนะ จะไม่มีโอกาสย้วยครับ ย้วยยากมาก ถ้าเกิดว่าคุมอาหารดีๆ ค่อยๆ ลด fat ลงมา บวกกับการฝึกเวทเทรนนิ่งจะไม่ย้วย จะกลับกลายเป็นการ firm เป็นการกระชับมากกว่า มากกว่าคนที่แบบสาวๆ คนไหนที่ตัวน้ำหนักตัวเยอะๆ แล้วไม่ยอมฝึกเวทนะ กลัวมันจะใหญ่นะ แล้วค่อยๆ กินอาหารดีๆ ไล่ไล่ไล่